ครูคะ นี่น้ำอะไรคะเนี่ยครู
อ๋อน้ำหมักชีวภาพ
ครูคะอย่างนี้มันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างอะคะ
อันไหนลูก
อันพวกอันที่เราใส่ไปอะคะนอกนอก
อ๋อมันจะเป็นจุลินทรีย์ นะเป็นจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายฟาง
ครูคะหนูว่าเราปิดเครื่อง
อ๋อโอเคโอเค
ตรงนี้กันดีกว่าค่ะครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ครูคะแล้วอันเนี้ยค่ะ มันมีประโยชน์อะไรบ้างคะครูตัวน้ำหมักตัวเนี้ย
ก็เป็น เป็นจุลินทรีย์ที่จะไปช่วยย่อยสายย่อยสลายฟางซึ่งฟางเนี่ยเป็นกลุ่มเซลลูโลส นะซึ่งมันจะย่อยช้ากว่าพวกแป้งหรือพวกคาร์โบไฮเดรตทั่วไปเราเลยใช้จุลินทรีย์เข้าไป
ค่ะ
เพื่อย่อยสลายให้เร็วขึ้น
ค่ะ
ทีนี้น้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยนอกจากย่อยสลายฟางแล้วมันเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์กลุ่มที่มีประโยชน์ นะทำให้ดินดีขึ้น
ค่ะ
นะช่วยย่อยสลายเมล็ดวัชพืชเมล็ดข้าวดีด
อืม
กระตุ้นให้ข้าวที่มันตกค้างอยู่มันงอกหรือเน่าสลายไปมันจะเป็นทำให้ข้าวที่เราทำรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีข้าววัชพืชปนหรือปนน้อยเราจะควบคุมได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ ครูคะอันนี้ทำเพื่ออะไรคะ
ครูจะเอาน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเอาใส่ปนกับน้ำเข้าไปในนา
ค่ะ
เพื่อจะให้น้ำเนี่ยเป็นตัวพาเอาน้ำหมักชีวภาพเจือจางในน้ำก็วิ่งไปให้ทั่วแปลง นะน้ำไปไหนน้ำหมักไปด้วย
อืม
นะจะง่ายเพราะสมัยก่อนครูฉีดพ่นเหนื่อยมาก
อ๋อ
ก็เลยใช้วิธีนี้ง่ายๆ
วิธีนี้ง่ายกว่า
เออง่ายกว่านะเพราะฉะนั้นสัดส่วนของของน้ำหมักเนี่ยครูจะคำนวณว่าพื้นที่
ค่ะ
หนึ่งไร่จะใช้ห้าลิตร
อืม
นะครูก็คำนวณมาเลยว่าพื้นที่เราทั้งหมดยี่สิบสองไร่
ค่ะ
ก็เตรียมมานะตอนนี้ครูใส่ครูวิทย์ตรงโน้นไปบ้างแล้วเนี่ยตัวเหลือส่วนสุดท้ายจะใส่อันนี้
ค่ะ
ก็คือใช้ไร่ละห้าลิตร
ค่ะ ไร่ละห้าลิตรอ๋อ
อ่าใช้ไร่ละห้าลิตรประมาณนั้นนะมีมากก็ใส่มากกว่านี้ได้แต่ว่าเราใช้ประมาณไร่ละห้าลิตรอ่า
ค่ะ ครูคะเดี๋ยวเราขยับไปคุยในร่มดีกว่าตรงนี้มันร้อน
อ่าไปเชิญเชิญเชิญ
ครูคะแล้วอย่างนี้ในน้ำหมักของเราค่ะมันมีอะไรบ้างคะ
เป็นวัสดุเศษเหลือที่ในในครัวเรือนเรา
ค่ะ
นะหรือวัสดุที่เราหาในในบ้านง่ายๆเช่นพืชผักต่างๆวัชพืชอวบอ่อนทั้งหลายหน่อกล้วย
อืม พืชผัก ค่ะ
มะละกอกล้วยฟักทองที่เรามีผลไม้รากไม้ที่มันเสียๆนะแล้วก็มาเป็นส่วนผสมของการหมัก
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดในบ้านเรามีอะไรก็คือเอานั้นมาทำเลย
อ่าเราคือมาแทนที่จะเป็นขยะทิ้งนะเราก็เอามาหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพ ทีนี้ในส่วนของของไอ้น้ำหมักเนี่ยนะอย่างเมื่อก่อนเองเนี่ยครูเองนะก็ยังไม่ได้ใช้
ค่ะ
นะแต่หลังจากที่มีการรณรงค์เรื่องการไม่เผาฟางเราก็ต้องหาว่าเอ๊ะถ้าเราไม่เผาฟางแล้วเราจะทำยังไงให้ฟางมันยุ่ยรถเขายอมจะปั่นให้เราซึ่งปกติเขาจะไม่ปั่นให้เลยเพราะมันจะพันโรตารี่
อืม ค่ะ
นะพอครูก็เลยมาเข้าไปศึกษาในในของกรมพัฒนาที่ดินก็คือรู้จักเชื้อจุลินทรีย์พอดสองก็เลยเอามาทำน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ
แล้วมาทดลองทำในนาครูทำมาตั้งแต่ปีประมาณปีสี่สี่
อืม
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะตอนนี้มันก็สิบกว่าปี ก็ได้ผลดีขึ้นเพราะว่าฟางเนี่ยครูไม่เผามายี่สิบกว่าปี ตอนนั้นไม่ได้ใช้น้ำหมักชีวภาพยากในการที่จะไถกลบตอซังทำยากมากเพราะว่ามันเหนียวมันแห้งแต่พอเราใช้จุลินทรีย์แล้วมันทำได้ง่ายขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นและอีกตัวหนึ่งที่ณวันนี้ที่เห็นชัดก็คือว่าการใช้จุลินทรีย์เนี่ยในการที่เราเร่งกระบวนการทำเนี่ยฟางยังสดอยู่เนี่ยถ้าเราไม่ใช้จุลินทรีย์เราหว่านข้าวไปแล้วข้าวจะไม่เจริญเติบโตเพราะว่ามันมีแก๊สมีเทนอยู่ในนาในเนื้อดินของเราเกิดแก๊สเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเมาแก๊สคือข้าวจะเป็นรากดำเป็นโรคเป็นภัยไม่กินปุ๋ยแต่ถ้าใช้น้ำหมักชีวภาพหรือจุลินทรีย์น้ำหมักของเราลงไปเนี่ยแก๊สมีเทนจะไม่มีในนา
ค่ะ
ข้าวจะเจริญเติบโตสมบูรณ์ดี
อืม
นะมันก็จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บในต้นข้าวน้อยลงผลผลิตก็สูงขึ้นลดต้นทุนในเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีเรื่องยาเคมีต่างๆ
ครูคะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราใช้น้ำหมักตัวเนี้ยมันจะลดต้นทุนการผลิตเราได้ขนาดไหนคะครู
ที่ครูลองทั่วไปเนี่ยครูใช้ปุ๋ยประมาณสักไร่ประมาณ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทเศษๆมันจะลดได้ประมาณ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาท
ต่อไร่
ค่ะ
นะเรื่องปุ๋ยอย่างเดียวเฉพาะปุ๋ยอย่างเดียวนะแต่แต่แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นปุ๋ยในตัวด้วย
เฉพาะปุ๋ยอย่างเดียว
คือที่ลดสามประมาณสามร้อยบาทเนี่ยจากการได้เนื้ออินทรีย์วัตถุเป็นปุ๋ยแต่ไอตัวน้ำหมักชีวภาพที่เราทำเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนกระตุ้นทำให้
ค่ะ อืม
ข้าวเราสมบูรณ์ขึ้น เมล็ดสวยงามขึ้นรวงมากเมล็ดมากในต่อรวงมากขึ้น
อืม
เมล็ดข้าวเต่งขึ้นอันนี้มันเป็นผลพลอยได้ที่รวมๆกันอยู่ในนี้
แสดงว่านอกจากลดต้นทุนแล้วก็ยังเพิ่มผลผลิตให้เราด้วย
ใช่เพิ่มผลผลิตด้วยแล้วก็นิเวศวิทยาดีด้วยโรคภัยไข้เจ็บของพืชน้อยลงการใช้สารเคมีก็น้อยลง
ครูคะแล้วครูคิดว่าชาวนาต้องให้ความสำคัญยังไงกับเรื่องนี้
อันนี้ต้องเป็นเรื่องที่ต้องคิดนะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยเราเองทำนากันปัจจุบันเนี่ยเราทำนาแบบเผาตอซังเนี่ย
ค่ะ
ดินเราเสียลง อย่าลืมว่าไฟมีความร้อนในการเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบองศาเท่ากับเตาอังโล่ที่เราหุงข้าว ดินเราจะกลายเป็นอิฐตลอดทุกปีทุกครั้งที่เผาแล้วเราก็ไถกลบเอาอิฐลงไปใต้ดินดินก็จะเสื่อมคุณภาพไปเรื่อยและต่อไปภายภาคหน้าถ้าเราไม่ดูแลเรื่องการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยนะ
ค่ะ
ดินพื้นดินที่เราส่งต่อไปให้ลูกหลานมันจะทำกินไม่ได้
ค่ะ อืม
พอทำกินไม่ได้ขึ้นมาปัญหาเกิดหนักเพราะนั้นณวันนี้ต้องใส่ใจเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินการใช้น้ำหมักชีวภาพย่อยสลายฟางไม่เผาฟางนะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในนาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมันอาจจะมองเรื่องเป็นเงินเนี่ยยังไม่ชัดเจนแต่ถ้าเรามองภาพรวมทั้งฤดูกาลขบวนการต่างๆที่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
มันลดได้ สามสี่ พันบาทต่อไร่
อื
ลดได้สามขบวนการจัดการของเรา
ม ค่ะ
นะมันจะมีขั้นตอนไม่ใช่เฉพาะน้ำหมักอย่างเดียวมันมีเรื่องอื่นด้วยที่ต้องไปเชื่อมโยงกัน